สวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่เคารพเนื่องในวันคริสต์มาสก็ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญนะครับสุขภาพแข็งแรงร่ํารวยนะครับในช่วงคริสต์มาสวันนี้นะฮะแล้วก็ขอให้มีความสุขตลอดปีนี้และปีใหม่ต่อไปนะครับวันนี้นะครับผมได้รับแจ้งจากแหล่งข่าวนะครับว่าตำนี้ตํารวจอายการร่วมมือกันทํางานอย่างเต็มที่นะครับผู้บัญชาการตํารวจนครบาลผู้บัญชาการตํารวจแห่งชาติอธิบดีอายการคดีสอบสวนนะครับร่วมมือกันทํางานนะครับ แล้วเร็วๆนี้ก็จะมีการจับกลุ่มผู้ต้องหาเพิ่มนอมินีต่างๆก็จะมีการดําเนินคดีเพิ่มและคนที่จะถูกดําเนินคดีพวกความผิดฐานฟอกเงินก็จะมีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับหลังจากที่คุณชูวิทย์ออกมาแฉออกมาอะไรต่างๆตํารวจก็มีการปรับปรุงตัวแล้วก็เร่งทํางานลัดกลุ่มมากขึ้นก็ขอให้นะมั่นใจในการทํางานกองตารวจและอัยการนะครับเชื่อว่าเร็วๆนี้จะมีคนถูกจับกลุ่มออกมาเยอะแยะมากมาย นะในคดีฟอกเงินนะครับแล้วก็มีการยึดทรัพย์อะไรต่างๆเยอะแยะมากกว่าที่เป็นข่าวครับ <c oughs> เพราะแหล่งข่าวในทางลึกบอกว่าผู้บัญชาการตํารวจนครบาลคนนี้นะครับเป็นคนชอบฟันก็คือฟันไม่เลี้ยงใครทําผิดทําอะไรต่างๆนี่ฟันฟันเละเทะฮะเส้นทางเงินไปถึงคนไหนไม่รอดนะครับ นะเดี๋ยวจะมีหลายคนนะครับที่จะต้องติดคุกกิตารางในคดีฟอกเงินเพราะเส้นทางเงินที่ได้จากการสืบสวนสอบสวนนั้นมันค่อนข้างมัดแน่นนะครับและคดีนี้ท่านอธิบดีอธิบดีอายการนะครับคณะสอบสวนเนี่ยก็ทํางานเต็มที่ก็ขอให้มั่นใจในการทํางานของตํารวจและอายการคดีนี้รับรองคดีนี้ต้องเป็นนัดล้างตาสํานักงานตำรวจแห่งชาตินะรับรองจะต้องเอาคนมาติดคุกยึดทรัพย์ได้แนะ่นอน เพราะที่ผ่านมามีบทเรียนมาหลายหลาย,หลายบทแล้วไม่ว่าจะคดีทัวร์ศูนเหลียนไม่ว่าจะคดีหลงจู้สมชายคดีนี้แหล่งข่าวในทางรับแจ้งผมโดยตรงเลยนะครับว่าผู้บัญชาการตํารวจนครบาลและทางสํานักงานอัยการสูงสุดนั้นเอาจริงเอาจังครับรับรองครับไม่ผิดหวังครับเร็วๆนี้ก็จะมีหมายจับออกมาเรื่อยๆและจะมีคนถูกดําเนินคดีมากขึ้นนะผมกําลังติดตามนะครับทางตํารวจและอัยาการขอให้ตั้งใจเต็มที่ครับ อ่เห็นว่าดีมีประโยชน์กดไลค์กดแชร์ด้วยครับจุกครู